ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับการทดลองกระสุนอีกแล้วครับ วันนี้มาเจอกับกระสุนที่มักพบในสนามอีกชนิดหนึ่งครับ กระสุน.22 Sellier and Bellot ครับ หรือที่เรียกกันว่า SB ครับ มาลองแกะดูภายในกันเลยดีกว่าครับ ตัวกล่องก็จะเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆแบบนี้ครับ เขียนว่า 50 นัด Sellier and Bellot ครับ ดูรอบๆกล่องก็ไม่ได้บอกอะไรที่เกี่ยวกับข้อมูลกระสุนเท่าไหร่ครับมีนิดหน่อย.22 Long Rifle 40 grain มาลองแกะดูข้างในดีกว่าครับ ข้างในก็เป็นกระสุน Sellier Bellot ครับ จานท้ายเป็นรูปเหมือนเป็นโล่ครับ Sellier Bellot ใส่มาในถาดเป็นอย่างดีครับ ตัวหัวกระสุนเหมือนมีการเคลือบไขมาครับ เป็นไขผึ้งอย่างนั้นนะฮะขี้ผึ้ง อุ้ย ขนาดกระสุนก็เท่ากับกระสุนมาตรฐานครับ จานท้ายของ Sellier Bellot จะเป็นสัญลักษณ์ประมาณสี่เหลี่ยมซ้อนกันนะครับ หรือไม่ก็เป็นตัว S ทรงๆนี้ครับ ตามรูป ก็ประมาณนี้ครับ ด้วยข้อมูลมันน้อยเดี๋ยวผมไปหาในเว็บมาให้ครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆครับจากในเว็บของทาง Sellier Bellot ครับเขาจะบอกประมาณใน ballistic ครับ ที่ระยะ 5 เมตร จะมีความเร็วอยู่ 325 เมตร per sec ครับ ที่ 50 เมตร จะเหลืออยู่ 295 เมตร per sec ครับพลังงานที่ปากลำกล้องจะมีอยู่ 135 จูลครับ แล้วที่ 50 เมตร จะลดลงเหลือ 111 จูลครับ มีน้ำหนักหัวกระสุนอยู่ที่ 40 เกรนครับ อันนี้มาลองแปลงระยะให้ครับ 325 เมตร จะอยู่ประมาณ 1,066 ฟุตครับ โดยถ้าตีหน่วยเป็นความเร็วก็เป็นฟุต per sec ครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลางกระสุนอยู่ 10 มิลครับ หัวกระสุนทำจากเลดหรือตะกั่วครับ และปลอกกระสุนทำจากทองเหลืองครับ ต่อไปก็เป็น feature ครับ มีความน่าเชื่อถือได้ ใช้งานได้ดีแล้วก็ราคาประหยัดครับ ต่อไปเป็น packaging ครับ ก็ 1 กล่องมันจะมี 50 นัดครับ แล้วก็ 5,000 นัดต่อ 1 ลังหนึ่ง 1 ลังก็จะมีอยู่100กล่องครับ ก็คูณกันก็ 5,000 นัดพอดีครับ แล้วก็พวกเลขบาร์โค้ดนะครับ แล้วก็ขนาดของพวกกล่องครับ เว็บก็จะบอกประมาณนี้ครับ ไปดูรีวิวการยิงดีกว่าครับ ปืนกระบอกเดิมครับ CZ457 MTR ที่ระยะ 50 เมตรครับ คือเรื่องการยิงก็ปกติครับ ไม่ได้แบบถีบหนักหรือว่าอะไรมากปกติเลยครับเขม่าก็ไม่ได้เยอะ ตัวแรงผลักก็ไม่ได้เยอะครับ สบายๆเหมือนกระสุนทั่วไปเลยครับ เหมือนอีเล่เขียวพวกนี้ครับก็น่าจะตีได้ว่ามันเป็น type ของกระสุนมาตรฐานนะครับ ทั่วๆไป ถ้าเจออีเล่ก็ซื้ออีเล่ถ้าได้อีเล่ถูกกว่า หรือถ้าเจอ Sellier Bellot ถูกกว่าก็ซื้อ Sellier Bellot ได้เลยครับ เหมือนกันครับความรู้สึกนะฮะ ยิงหมดแล้วครับ ไปดูกลุ่มกันดีกว่าครับ กลุ่มผมว่ามันก็พอๆกันนะครับกับอีเล่อาจจะมีเบี่ยงจากตัวคนยิงบ้างครับ ผมก็ยิงไม่ได้ดีนักหนา ก็ที่บอกครับมันเหมือนแทนกันได้ครับ ถ้าเจออันไหนราคาถูกกว่าก็เอาอันนั้นนะครับ ได้เลย ก็จบรีวิวประมาณนี้นะครับ ท่านสามารถกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ถ้ามีอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ครับ ขอบคุณมากครับ